ย้อนไปเมื่อสมัยที่นาอีม ฮานีฟ และอัสรี ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เชื่อว่าหลายๆคนในตอนนั้นคงกำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยกันให้วุ่น รวมทั้งพวกเขาทั้งสามคนด้วยเช่นกัน แต่ความรักก็ไม่เข้าใครออกใคร คนหนึ่งในกลุ่มของพวกเขา นาอีม เกิดตกหลุมรักเกาซัรโดยที่เธอไม่รู้ตัว แต่ละวันที่ผ่านไปเหมือนนาอีมจะเอาแต่เพ้อถึงเกาซัรเสมอ เราดีใจนะที่ได้เจอวันนี้ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ น่ารักเนอะ
เอ้ยนายอิมนายอิม
อืม
ทำไมวันนี้นายดูแปลกๆวะ เห็นยิ้ม อย่างมีความสุขเชียว มีความรักหรือเปล่า
เออ มันก็ไม่เชิงนะแต่วันนี้เนี่ย เราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง น่ารักมากเลย รอยยิ้มของเขาเนี่ยหวานมาก สายตาของเขาเนี่ย เหมือนกับดอกกุหลาบเลยอะ เจอทีไรเนี่ยใจฉันละลายทุกทีเลยอะ
โอ้ถ้าแกจะเพ้อขนาดเนี้ยนะ แกไปขอเขาเป็นแฟนเลยดีกว่า
อืม มันจะดีเหรอ เขาเองเนี่ยยังไม่รู้จักเราเลยนะ
เฮ้ยกล้าๆหน่อยดิ ถ้ามัวแต่เพ้ออย่างเนี้ยเมื่อไหร่จะสมหวัง หรอเราเอาใจช่วยเอาเลย
นี่อัสรี ถ้านายจะยุเพื่อนขนาดนี้นะ มันได้ซะที่ไหนล่ะ นายอิมฟังเรานะ มีคำพูดหนึ่งบอกว่า พวกท่านอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับความรัก มันจะทำให้พวกท่านเพ้อเจ้อ ถ้านายอิมรักเขาจริงอะนะ เราอยากให้นายอิมรอ รอวันที่เหมาะสม ถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ย เราจะไม่ห้ามเลย เราจะยินดีกับนายอิมด้วยซ้ำ ผู้หญิงอ่ะ มีเกียรติ และมีค่ามากกว่าคำว่าแฟนอีกนะ
เออ แล้วเมื่อไหร่อ่ะ คือวันที่เหมาะสม
ไม่รู้สิ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ เวลานี้ ตอนเนี้ย หน้าที่ของเราคือเรียน เข้าใจไหม
เฮ้ยอิมอิมไม่ต้องไปฟังไอ้ฮานิฟเลย วันๆอ่ะมันเอาแต่เข้ามัสยิดอ่านหนังสือ จะไปเข้าใจความรักอย่างเราเราได้ไงวะ เอาเลยเราเอาใจช่วย
อืม
อืม
เอาเข้าจริงเนี่ย เราก็หนักใจนะ เดี๋ยวเก็บไปคิดแล้วกัน
นาอีมกำลังสับสนว่าเขาจะทำอย่างไรดี แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็รวบรวมความกล้าที่มี เริ่มต้นบทสนทนากับเธอ
ใจตัวเองก็รู้ดี ที่ทำวันนี้มันต้องห้าม มันเป็นภาระต่อสังคม ทุกคนต่างก็ประนามเสพมันไปแล้วล่องลอย สติก็ถอยความจำเลือนลางตื่นมาบอบช้ำที่ทำไปนั้น ฉันกลายเป็นฆาตกร กลายเป็นคนที่หลงทาง ไม่มีความหวังจะเลิกได้ เป็นทาสมันแล้วไม่รู้ตัว ครอบครัวเราอยู่ที่ไหน คนที่คอยมองหาเรา เรากลับเมินไม่สน
เมื่อนาอีมไม่สมหวังในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจึงสัญญากับตัวเองว่าจะเข้าหาศาสนามากขึ้น และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความรักจอมปลอมนี้อีกเลย วันเวลาเปลี่ยนผัน ทุกๆคนต่างมีงานทำ และแยกย้ายกันไปมีครอบครัว อย่างฮานีฟ เขามีภรรยาที่คอยดูแลเอาใจใส่ มีลูกๆที่น่ารัก เขาทำงานเป็นวิศวกรให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อนๆของเขาก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน นาอีมทำงานเป็นทนายความ และอัสรีทำงานเป็นล่ามที่สถานทูต เมื่อพวกเขาทั้งสามมีโอกาสได้พบกันอีกครั้ง
อ๋อฮันนิฟไซกอม
สลามเฮ้ยไปไงมาไงเนี่ย
ก็มาเที่ยวแถวนี้แหละไม่ได้มานานไงบายดีนะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ทำงานได้ดีมีลูกสองคน
นั่งก่อนดีกว่าไหม
โอเค ได้อยู่ ฮ่า
เป็นไงบ้าง
เปลี่ยนไปเยอะเลย หลังนี้การนี้รู้สึกภาระเยอะมาก แต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ช่วยให้มันดูง่ายได้ขึ้น
แล้วตอนนี้มีลูกกี่คนแล้วอะ
ต้องบอกไปเมื่อกี้ไง มีลูกสองคน ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ ทำดีละ
อัลฮัมดุลิลละห์มาก
เอ้ยนั่นนั่นมันนาอิมหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
เอาอัสรี ฮานิฟเป็นไงบ้างช่วงนี้ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะมามามาคุยกันก่อนมาสามมานานๆทีจะได้เจอ เอ่อพูดไปพูดมาแล้วเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
อืม
ดูสินราธิวาสแห่งนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ว่ามะอัสรี
ว่างั้นแหละเราก็ไม่ได้มานานเหมือนกัน มาวันนี้เกือบจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แต่จะว่าไปถึงเราไม่ได้เจอกันนานแต่ความสัมพันธ์ของเราก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ว่าปะฮานิฟ
ว่างั้นแหละ
ใช่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเหมือนความหล่อของพวกเราอะไรเนาะ <laughs> อืม
ว่าแต่นาอีมเถอะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
เอ่อ ถ้าพูดถึงร่างกายอะนะ มันก็สบายดี แต่จิตใจนี่สิ มันรู้สึกเหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่างอะ แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่ามันคืออะไร เอ่อช่างมันเถอะ ว่าแต่แกเถอะเป็นไงบ้าง พ่อลูกสอง
อีพ่อลูกสอง
ก็ต้องอัลฮัมดุลิลละห์นะที่อัลเลาะห์ให้ เออ ว่าแต่ อะไรที่ว่าขาดเนี่ย เราว่าหัวใจนาอิมคงรู้ดีแหละ เชื่อสิ
เอ่อ แกหมายความว่ายังไงอ่ะ ที่บอกว่าหัวใจรู้ดี อืม แต่พูดไปพูดมาแล้วเนี่ย ฉันก็แอบอิจฉาแกอยู่เหมือนกันนะ ภรรยาดูแลดี แถมยังมีลูกอีกสองคนที่น่ารักอีก
อยากมีบ้างอะดิ
ก็อยากมีเหมือนกันเนาะ
ไม่ไม่อย่าบอกนะว่านายจะแต่งงานไปอีกคนอะ
ก็คิดคิดอยู่นะ
แล้วเราโสดอยู่คนเดียวนี่นะ ไม่เอาไม่เอานายต้องโสดอยู่เป็นเพื่อนเราดิ
อืม
หลังแต่งงานไปอะนะ ภาระเยอะจะตายนะอิมไหนจะเรื่อง ภรรยาอีกไหนจะเรื่องลูกอีก โอ้ปวดหัว
มันก็ใช่ แต่นาอิมจำได้ไหม ว่าครั้งหนึ่งอ่ะ
โสดโสดอยู่คนเดียว
เราอ่ะเคยเพ้อเจ้อเรื่องความรักจะเป็นจะตาย แต่วันนั้นมันยังไม่ถึงเวลาไง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องเรียน แต่ตอนนี้เนี่ย พวกเรามีงาน มีเงินเดือน มีทุกอย่าง แต่ยังไม่สมบูรณ์ หาอะไรเติมเต็มให้มันสมบูรณ์สักทีสิ
อืม มันก็ใช่นะ แล้วแกมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อืมเราเราคิดว่า อยู่คนเดียวสบายกว่าเยอะชีวิตอิสระ นายอะนะอย่าเอาตัวเองไปลำบากเลย แต่งงานไป ก็อย่างที่ว่าแหละเรื่องภรรยาเรื่องลูก ไหนจะเรื่องพ่อตาอีก ต้องฝ่าด่านนู่นนี่นั่นยากนะอิมอย่าลำบากเลย
ลองคิดดูดีๆนะ
เชื่อเราสิ
บางทีอ่ะ โทรคนนั้นในวันนั้น ตอนนี้อาจจะกำลังรอนาอิมอยู่ก็ได้ ถ้านาอิมจริงจัง จริงใจ กลับไปหาเขา อย่าได้กลัว เพราะในความยากลำบาก ย่อมมีความง่ายดายเสมอ
อืม แต่ฉันก็หนักใจเหมือนกันนะ ฉันไม่กล้าที่จะไปสู่ขอเธออะ เพราะพวกแกก็รู้ดีว่า พ่อของเธอเนี่ยเป็นยังไง แต่โอเค เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพยายามดู
สองวันถัดมา นาอีมได้ตัดสินใจเข้าไปสู่ขอเกาซัรกับอายะเซ็ง